สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ RO หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 1,700 บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ RO 1 ขั้นตอน 75 แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติ และมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้ เราจะทำการเช็คคลอรีนของน้ำประปาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปเทียบกับน้ำที่ออกจากกรองแล้วนะครับ ว่ามีคลอรีนหรือไม่ เราก็จะหยดน้ำยาเช็คคลอรีน1หยดลงในตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าน้ำประปาจะมีคลอรีนจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเช็คน้ำที่ออกจากกระบอกกรองของเรานะครับ แล้วก็หยดน้ำยาเช็คคลอรีนลงไป1หยดเหมือนกันนะครับ แล้วลองดูซิว่ามีคลอรีนหรือไม่ ก็ใสนะครับ ไม่มีคลอรีนออกมาเลย จากกระบอกกรองคลอรีนตัวนี้เนี่ยใสแจ๋วเลยนะครับ ไม่มีคลอรีนหลุดออกมาเลย อันนี้เทียบกับของน้ำประปาสีเหลือง ซ้ายมือนี้เป็นน้ำประปาสีเหลืองนะครับ อันนี้ใส่ขวามือจะเป็นหลังผ่านกรองแล้ว
ครับ ฝุ่นเศษผงต่างๆครับหนังสือพิมพ์และก็อีกตัวครับเป็นน้ำส้มสายชูครับเราจะทำยังไงเดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดได้แล้วครับเราจะใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่าครับถ้าเกิดว่าบ้านใครมีประตูหน้าต่างที่เป็นมุ้งลวดเยอะเราก็ผสมน้ำกับน้ำส้มสายชูเยอะนะครับในวันนี้ผมจะใช้ประมาณเท่านี้ครับน้ำเปล่าแล้วก็ใช้น้ำส้มสายชูเราจะกล่าวนะครับเราจะใช้น้ำส้มสายชูประมาณ1ฝาหรือว่าประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ นี่ครับเทใส่ลงไปในกระป๋องป๊อกกี้ครับ อันนี้เป็นสูตรที่ มุ้งลวดของเราได้แน่นอนและใช้ได้จริงนะครับนี่ครับพอหนังสือสะอาดด้วยสูตรที่2โดยน้ำส้มสายชูผสมน้ำในการฉีดพ่นเพื่อกำจัดเศษฝุ่นตรงนี้นะครับ เราฉีดพ่นไปที่มุ้งลวดนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดมุ้งลวดนะครับและใช้ ผ้าสะอาดเช็ดเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเศษฝุ่นและเศษผงต่างๆจะออกหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับนี่ ออกหมดเลยครับเนี่ยว่างๆนะครับเห็นไหมครับ นี่น้ำปีนะครับที่ผ้าของเรานี่ครับ ออกแน่นอนในการกำจัดด้วยน้ำส้มสายชูผสมน้ำนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆและโดยที่ไม่ต้องถอดนะครับชุบน้ำแล้วก็นำมาเช็ดถูหรือว่าแปะไปที่มุ้งลวดของเราออกแน่นอนและสูตรที่2ในการใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำฉีดพ่นไปที่มุ้งลวดแล้วเช็ดด้วยผ้าสะอาดดูครับเนี่ยเศษฝุ่นเศษผงต่างๆออกหมดและกำจัดเชื้อโรคได้
หลังจากที่เราดูคลิปแล้วจะพามาดูว่ามุ้งลวดมีกี่ชนิด และชนิดไหนบ้างที่ สามารถล้างด้วยกรด ได้ มุ้งลวดที่เราใช้ทั่วๆไป ก็จะมีประมาณ3ชนิดนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียม ไนลอน และไฟเบอร์หรือไฟเบอร์กลาส และมุ้งลวดแต่ละชนิดก็จะมีหลักๆก็คือ2สี ก็คือสีขาวกับสีดำ เพราะว่า เขาเลือกสีตามโครงอลูมิเนียมที่มาทำมุ้งลวด โครงนอกมันอะถ้าโครงนอกเป็นสีขาวก็ต้องใช้มุ้งสีขาวแต่ถ้าบ้านหลายที่อย่างบ้านผมจะเป็นโครงสีชา เพราะฉะนั้นโครงสีชาจะต้องเลือกมุ้งสีดำ นะครับ แต่ว่า ไฟเบอร์กลาสจะมีอยู่3สี คือสีขาวสีเทาแล้วก็สีดำ นะครับแล้วถ้าโครงสีชาจะเลือกสีเทาก็ได้หรือจะเลือกสีดำก็ได้ก็แล้วแต่ชอบ นะครับ แต่จริงๆมันมีมุ้งลวดอีกชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่ามุ้งลวดนิรภัยก็คือตามรูปนี้แหละ ตามรูปที่เห็นนี่แหละคือมุ้งลวดนิรภัย ก็น่าจะแพงมากนะครับเพราะนี้มันจะกันพวก โจรจะมาตัดได้ นะครับ มุ้งลวดนิรภัยนี้เขาทำจากสเตนเลส นะครับ แล้วมันก็ตัดไม่ขาด แล้วผมไม่รู้ว่าข้างๆนี้เขาใช้แบบรีดแบบปกติหรือว่าใช้เชื่อมนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่มุ้งลวดทั่วๆไปเขาใช้รีดนะครับรีดลงร่องแล้วก็เอายาง เขาก็จะมียางมาอัดร่องมันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือมุ้งลวดอลูมิเนียมมีสีขาวและก็มีสีดำ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นมุ้งลวดชนิดไหน ง่ายมากเราเอามือไปลูบนะครับ ไปลูบตรงมุ้งลวดเราก็จะรู้ว่าเป็นมุ้งลวดชนิดไหนอลูมิเนียมพอเราลูบปุ๊บมันจะแข็งแข็งสักๆนี่อลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเราไม่สามารถใช้กรดใดๆล้างได้ เพราะว่า กรดทุกชนิดมันจะกัดโลหะทุกชนิดรวมถึงเนื้อคนเราด้วย แล้วจากคลิป เราจะเห็นว่าเขาใช้กรดอะซิติกหรือน้ำส้มสายชู เพราะน้ำส้มสายชู มันเป็นกรดอ่อนแต่มันก็จะไม่กัดทันทีให้เห็น พอเราเช็ดไปล้างไปเรื่อยๆวันเว้นวันสองวันปีสองปีเดี๋ยวเชื่อสิ ไม่นานมันก็จะค่อยๆเป็นขี้เกลือคือมันจะเริ่มผุไง มันก็จะผุเริ่มผุ แล้วที่สำคัญ มุ้งลวดทุกชนิดกรอบเป็นอลูมิเนียม พอเราเช็ดปุ๊บ กรดมันไปค้างอยู่ตรงกรอบอลูมิเนียมกรอบอลูมิเนียมจะโดนกัดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมุ้งลวดทุกชนิดไม่สมควรที่จะใช้กรด นะครับ แต่ผมจะบอกว่าตัวมุ้งมันจะใช้กรดได้ตัวไหนอลูมิเนียมใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับคืออันนี้เขาเคลือบสีขาวนี่คือเคลือบสีดำไว้ นะครับมันก็คงไม่กัดทันทีมันก็จะค่อยๆซึมนะครับอลูมิเนียมจะแพงที่สุดนะครับยกเว้นนิรภัยนะ3ชนิดนี้อลูมิเนียมจะแพงที่สุด น้ำส้มสายชูเป็นกรดอ่อนที่ระเหยง่ายมากแล้วก็ จะมากัดหลอดลมของเรานะครับสังเกตว่า จะแสบคอหรือแสบจมูกดังนั้นจึงไม่สมควรที่จะเอาน้ำส้มมาเช็ดนู่นเช็ดนี่นะครับ อันนี้คือมุ้งไนล่อน ทำไมเราจึงรู้ว่าเป็นมุ้งไนล่อนนี่ไงมุ้งไนล่อน ไม่ใช่นะก็เป็นเพราะว่าถ้าเราเอามือไปลูบมันก็จะแข็งแข็งเพราะว่าเส้นของมันจะใหญ่กว่ามุ้งลวดแบบอื่น เราจึง รู้เลยเพราะมันลื่น อันนี้คือใช้กรดเช็ดได้นะหมายถึงตัวมุ้งนะแต่เวลาเราใช้กรดเช็ดแล้วกรดมันก็จะลงไปอยู่ที่กรอบ ซึ่งเป็นกรอบอลูมิเนียมก็โดนกัดที่กรอบแต่มุ้งไม่โดนกัด นะครับมันมีสองสีให้เลือกคือสีดำกับสีขาว จริงๆแล้วมุ้งตัวนี้ดีที่สุด ทน เท่าที่ผมใช้มานะเพราะบ้านผมมีทั้ง3ชนิด เวลาช่างมาใส่แล้วก็ไม่ได้ไปดูเขาไม่ได้บอกเขาไง เขาก็เอาตัวนั้นใส่อลูมิเนียมไอ้บานนี้ก็ใส่ไนลอนไอ้บานนู้นมันก็ใส่ไฟเบอร์กลาสให้ พอเราลูบปุ๊บเรารู้เลยว่ามันเป็นอะไร มันอยู่ที่การใช้งานความทนทานแล้วมันก็จะเสียจะหลุดอันนี้รู้เลยนะครับ อันนี้คือมุ้งลวดไฟเบอร์หรือไฟเบอร์กลาสทำจากผ้าไฟเบอร์กลาส แล้วมุ้งลวดแบบนี้ เท่าที่ผมใช้มา คือไม่น่าใช้ เพราะว่ามันบาง พอมันบางแล้วเขาอัดตรงร่องด้วยยาง แล้วมันไม่แน่น พอคุณเช็ดไปเช็ดมามันก็จะหลุดจากยางแล้วคุณก็ต้องแงะยางออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วยางอัดเข้าไปใหม่ นี่แหละคือไฟเบอร์กลาส แต่ถ้า เจ้าที่เขาใช้ยางแน่นๆก็อาจจะไม่หลุดก็ได้แต่ที่บ้านผมหลุดเป็นประจำ นะครับ มุ้งลวดแบบนี้ถูกที่สุดนะครับเมตรหนึ่งก็ 20-30 บาท แล้วก็มีอยู่3สีสีขาวสีดำและสีเทา มุ้งลวดไนลอนแพงขึ้นใหม่นิดนึงอลูมิเนียมจะแพงที่สุดอลูมิเนียมประมาณ70 บาทขึ้น ไนลอนก็ประมาณ40 กว่าบาท เมตรหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใช้ คือตัวนี้กรดมันไม่กัดหรอกแต่นานๆไม่แน่เพราะมันอาจจะยุ่ยก็ได้เพราะมันเป็นผ้าไฟเบอร์ นะครับ นานๆมีสิทธิ์ยุ่ยแต่มันคงไม่กัดให้เห็นทันทีแต่กรอบอลูมิเนียม โดนกัดแน่นอนแต่ก็ไม่ให้เห็นทันทีเพราะกรดที่คุณเช็ดเป็นกรดอ่อนๆมันก็นานสมมติว่าอลูมิมุ้งลวดนี่อายุ10 กว่าปีอยู่แล้วเท่าที่ผมใช้มาก็10 กว่าปีก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าคุณเอากรดมาเช็ดทุกวันทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์ รับรองได้ว่าผมการันตีว่าไม่เกิน2 ปี มันจะเริ่มผุให้เห็น แล้วก็ดูที่กรอบมันได้เลยว่าจะมีรอย มันเริ่มมีรอยถูกกัด แค่เป็นสนิมอะ มุ้งลวดชนิดนี้ถ้าเราเอามือลูบมันก็จะนิ่มๆคล้ายๆผ้า
มุ้งลวดเวลาเราเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ ด้านนอกมันก็จะมีดอกหญ้า เป็นจำนวนมากที่มาเกาะอยู่ที่มุ้งลวดนะครับ ถ้าเรายิ่ง ถอดออกมาล้างมันก็ยิ่งติดนะครับพวกนี้ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไข เราก็จะ จริงๆต้องใช้ blower นะแต่เราจะลองใช้ไดร์เป่าผมดูก่อนว่ามันจะออกไหมนะครับ จะเห็นว่าออกประมาณสัก 20-30% นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ blower นะ ดูนะ พบว่าพอเราใช้ blower แล้วหายหมดเลยนะครับ 100% หลุดหมดเลยนี่ เพราะว่า blower มันจะแรงมากนะครับ เนี่ยที่มันติดพวกนี้หมดเกลี้ยงเลยในมุ้งลวดก็เหมือนกันเนี่ยไม่มีเหลือแล้ว นะครับ เนี่ยเทียบได้เลยนะครับไม่มีเหลือแล้วนะครับ 100% หลุดออกหมดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ใช้เวลาน้อย เพราะว่าถ้าเราถอดมาล้างกว่าจะล้างออกให้หมดนะมันยิ่งล้างยิ่งติด นะครับ เพราะว่าพอเราไปล้างปุ๊บมันก็จะมีแรงกดแล้วมันก็จะไปดันอยู่ในซอกของ มุ้งลวดนะครับ โอเคครับผม การเช็ดทำความสะอาดมุ้งลวด ง่ายๆนะครับก็คือใช้ผ้าชามัว ผ้าชามัวที่เช็ดรถอ่ะเพราะว่าผ้าชามัวจะไม่ทิ้งฝุ่น นะครับแล้วก็ชุบน้ำ แล้วก็บิดให้แห้งนะครับ จะเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำสบู่หรือน้ำ ใส่น้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ ถ้าเป็นน้ำเปล่าเราก็ไม่ต้อง เช็ดซ้ำได้เช็ดครั้งเดียวมันก็ได้แล้ว แต่ถ้าพวกสบู่หรือน้ำยาล้างจานเราอาจจะต้องเช็ดซ้ำสัก 2-3 ครั้งนะครับเพื่อเช็ดน้ำยาให้ออก นะครับ แล้วทีนี้ เราก็จะไปเช็ดที่มุ้งลวดนะครับ ในการล้างมุ้งลวดจริงๆอาจจะต้องถอดนะครับ แล้วก็ไปล้างด้วยแปรงขนอ่อนๆแล้วก็ใช้แฟบจริงๆใช้แฟบดีที่สุด หรือจะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้ถ้ามันไม่สกปรกมาก นะครับ มันจะทำให้มุ้งลวดสะอาดจริงๆ
แต่ถ้ามันไม่สกปรกมากเราเช็ดแบบวิธีนี้ก็พอ
แต่ถ้ามุ้งลวดที่อยู่ในครัว ยังไงก็ต้องถอดนะครับ ต้องถอดออกไปล้างแล้วก็ใช้แปรงอ่อนๆแล้วก็ใช้แฟบเลยดีที่สุด เพื่อล้างพวกคราบน้ำมันออกให้หมดนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูการเช็ดกันนะครับ เราก็จะเช็ดจากข้างในออกข้างนอกนะครับหลังจากที่เราเป่า พวก ดอกหญ้าแล้วนะครับเราเช็ดจากข้างในออกข้างนอก เนี่ยมันก็จะสกปรกนะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนหน้า พอดีมันจะต้องออกไปเช็ดข้างนอกนะมันเช็ดยาก ก็จะเช็ดเท่าที่เช็ดได้ก็แล้วกันนะ เนี่ยข้างนอกมันจะสกปรกมากกว่าข้างในนะครับ เราก็จะให้ดูเฉพาะที่เราเช็ดได้นะ เพราะจริงๆแล้วมันต้องเช็ดที่ข้างนอก ไอ้ฝั่งนี้อันนี้ไอ้ข้างบนนี้ไม่ได้เช็ดนะ ให้ยังไม่ได้เช็ดนะ แต่ตรงนี้เช็ดแล้วเห็นไหมมันจะสะอาด เนี่ยมันจะสะอาดกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้ามุ้งลวดไม่สะอาดไม่สกปรกมากเราก็เช็ดด้วยวิธีนี้ได้นะครับ จะไม่เสียเวลา มาก
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนความเร็ว 75 แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น 2,200 บาท ค่า EC หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า EC ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า EC ของน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้ น้ำ RO ของ Sujiko 2 ขั้นตอนคือ 2 ของตัวอย่างที่ 1 คือ 44 ตัวอย่างที่ 2 28 ตัวอย่างที่ 3 40 ตัวอย่างที่ 4 ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ RO น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ 429 สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ